ใช่ค่ะค่ะ
อ่ะไปนะฮะขสมก
ไปต่อไปต่อไปต่อจากรถเมล์ไปเรื่องหน้ากากอนามัยกันนิดนึง
ครับมีประเด็นดราม่ากันหน่อยหนึ่งนี้นะครับก็มีคนโวยวายกันว่าทำไมหน้ากากแพงที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งค่ะขายหน้ากากอนามัยแพ็ค5ชิ้นแพ็คละ33 บาท ซึ่งถ้าแพ็คละ 33 บาทตกชิ้นหนึ่งคือชิ้นละ6บาท60
หารมามันก็
สตางค์ค่ะ
โอ้นี่คุณเดี๋ยวนี้คล่องเลขกันนะหาร
ไม่เขาเขียนไว้ <laughs> เขาเขียนในข่าวไว้โอ้โหนี่นะคะคนก็บอกอ้าวกรมการขนส่งเอ้ยขออภัยกรมการค้าภายในเนี่ยเขาให้ไม่เกิน2บาท50ไม่ใช่หรอทำไมนี้ขายตกอันละ6บาท60ได้แล้วทำไมถึงเอามาขายในร้านสะดวกซื้อไม่โดนจับหรืออย่างไร
การค้า ครับ
นะคะก็มีการชี้แจง
ครับ
จากทางผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือตกลงร้านที่ถูกโพสต์เนี่ยก็คือ 7-Eleven
ค่ะ
โดยมีคำชี้แจงจากบริษัท CPO จำกัดมหาชนนะครับซึ่งก็เป็น เจ้าของห้างเซเว่นนะครับ เขาก็มีการชี้แจงแบบนี้นะครับว่าการจำหน่ายหน้ากากอนามัยเนี่ยหากเป็นการจำหน่ายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่ผลิตภายในประเทศให้จำหน่ายในราคาขายปลีกไม่เกินชิ้นละ 2.50 บาทรวมแวตแล้วตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ฉบับที่ 10นะครับและประกาศสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ 27 ปี 63 2. สินค้าดังกล่าวที่เป็นประเด็นกันเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ซัพพลายเออร์รายหนึ่งเป็นผู้นำมาจำหน่ายในช่องทางการจำหน่ายของบริษัทคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของ บริษัทเขามา
CP ค่ะ
ซัพพลายเออร์
ค่ะ
มาวางขายมาเหมือนกับสินค้าตัวอื่นๆ
ค่ะ
บริษัทมีขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานก่อนมีการนำมาวางจำหน่ายโดยสินค้าดังกล่าวนั้นอย.ได้มีหนังสือแจ้งว่าไม่ใช่เครื่องมือแพทย์ มีวัตถุประสงค์การใช้งานสำหรับป้องกันฝุ่นละอองหมอกควันและเกสรจึงไม่ใช่หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ แต่อย่างใดนะครับการจำหน่ายหน้ากากอนามัยดังกล่าวจึงไม่ใช่การจำหน่ายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ที่ต้องจำหน่ายในราคา 2.50 บาทรวมแวตแต่อย่างใด บริษัทขอเรียนว่าได้ให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติตามกฎหมายเป็นสำคัญขณะเดียวกันก็คำนึงถึงการให้บริการแก่ชุมชนและสังคมโดยเฉพาะในภาวะแบบนี้นะครับสามารถหาหน้ากากอนามัยไว้ใช้ป้องกันตนเองได้อย่างทั่วถึงคือเหมือนกับมันมีหลายยี่ห้อไปเจอไอ้ยี่ห้อนี้ขึ้นมา
คืออันเนี้ย มันมีความพิเศษกว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ทั่วไปเพราะว่าสามารถจะกันละอองเกสรได้
คืออาจจะมีความละเอียดอะไรกว่าเนี่ยนะ
ความละเอียดมากกว่าเรื่องใยเรื่องอะไรมันอาจจะมากกว่าหน้ากากอนามัยที่เขาขายกัน ตามท้องตลาดนะคะเอาง่ายๆก็คือก็ไม่ต้องซื้อ
มันมีหลายยี่ห้อ
มันมีทางเลือก
เขาไม่ได้มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว
ค่ะแต่นี่เขาก็แค่ชี้แจงว่าที่เอามาขายในราคาเนี้ยเพราะว่ามันเป็นหน้ากากแบบพิเศษ
นะ อันไหน ครับแต่ก็ดีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ประชาชนเนี่ยรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ดีค่ะ
สงสัยก็ ถามเขาก็ชี้แจงกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูเรื่องในภาพรวมอีกสักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเยียวยา
ครับ
นะคะ หลายคนก็ตอนนี้ก็แย่แล้วนะ โดยเฉพาะผู้ประกอบการในฝากฝั่งของการท่องเที่ยวคุณปรเมศเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้มาเจอรอบนี้เขามึนไปเลยนะคุณปรเมศเขาไปไม่ถูกเลยว่าเขาจะยังไงกันต่อไปอ่ะ
ฮะ ทำท่าจะ ค่อยๆโงหัวขึ้นมานิดนึง
ใช่
หลังจากมีโครงการไอ้เราเที่ยวเดียวกันอะไรต่างปีใหม่อันนี้ปีใหม่เนี่ยนะเห็นใจเลยเพราะว่าดูจากข่าวแล้วเท่าที่ไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วดูจากข่าวในพื้นที่อื่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายเจ้าหลายร้านค้าเล็กกลางใหญ่เนี่ยเขาเตรียมสต็อกของเตรียมสิน่ค้าอะไรไว้เยอะพอโควิดมารอบนี้เนี่ยโอ้โห
ใช แล้วมาช่วงปีใหม่พอดีเลย
ช่วงทำเงินแล้วแต่ว่าก่อนจะทำเงินเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องลงทุนไปก่อนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอสถานการณ์ตรงนี้มันจะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่อง